สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เก๋กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามเช่นเคยนะคะ มีคนสอบถามเข้ามาว่า เราจะเริ่มต้นฝึกกสิณไฟยังไงคะ ค่ะ ถ้าเป็นตามแนวทางของอาจารย์เก๋นะคะ ทุกครั้งไม่ว่าเราจะฝึกสิ่งใดหรือจะทำสิ่งใด เราต้องขอเปิดทางก่อนเลยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดทางให้กับตัวเองได้ปฏิบัติ หรือให้พ้นจากอุปสรรคที่จะคอยขัดขวางเราในทุกๆเรื่องนะคะ เราก็จะสามารถปฏิบัติไปได้ง่ายได้คล่อง เข้าใจง่าย เข้าใจคล่อง อุปสรรคหรือเหตุใดๆก็ดีที่จะทำให้เราติดขัดในเรื่องการปฏิบัติก็จะน้อยลง หรือคลี่คลายหรือเปิดทางให้เราได้ฝึกปฏิบัติไปได้ง่ายได้คล่องกันนะคะค่ะ แล้วก็แผ่เมตตาให้กับตัวเองด้วยนะคะ ก่อนที่จะทำสิ่งใด เพื่อให้ตัวเองได้มีบุญบารมีในการที่จะ ฝึกหรือปฏิบัติหรือทำการสิ่งใดสมปรารถนาด้วยดีทุกประการนะคะ เวลาที่เราแผ่เมตตาให้กับตัวเองนะคะ ให้ระลึกถึงหน้าตัวเอง ชื่อจริงนามสกุลชื่อเล่นตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ เราต้องการสิ่งใดแผ่เมตตาให้กับตัวเองในสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฏิบัติ หรือเรากำลังทำการสิ่งใดอยู่ เพื่อให้สำเร็จด้วยดีทุกประการ ค่ะ ส่งกระแสบุญเป็นแสงทองครอบให้กับตัวเองนะคะ หรือจะดึงพลังบุญบารมี จากบุญที่เราเคยกระทำมาจากบุญเก่าๆ บุญที่เคยทำมาในหลายภพหลายชาติหลายภูมิจวบจนวันนี้ หรือจะดึงพลังจักรวาลมาครอบตัวเป็นสีทอง หรือบุญใดที่เราเคยทำมา แล้วเรานึกได้และมีความสุขในบุญนั้น และมีความประทับใจในบุญนั้น หรือจะนำบุญทุกบุญที่เราได้กระทำมาในหลายภพหลายชาติหลายภูมิจวบจนวันนี้ระลึกส่งบุญให้กับตัวเอง และทุกสื่อและทุกท่านที่ได้มาร่วมสร้างบารมีหรืออนุโมทนาบุญกับเราในครั้งนี้ เราก็แผ่บุญกุศลไปให้ เพื่อ ให้เราได้ทำการสิ่งใดสำลิดผลด้วยดีทุกประการนะคะ เมื่อเราขอเปิดทางแผ่กุศลผลบุญให้กับตัวเราแล้ว และทุกสื่อที่มาอนุโมทนาบุญกับเราในการปฏิบัติหรือในการทำสิ่งใดให้สำเร็จด้วยดีทุกประการแล้วเรียบร้อย เราก็ต้องฝึกเดินธาตุนะคะ ฝึกเดินธาตุให้คล่องนะคะ เพื่อจะได้ปรับธาตุปรับสมดุลธาตุให้ร่างกายเราแข็งแรงในการที่เราจะนำไปฝึกกสิณไฟนะคะ ค่ะ บางท่านบอกว่าเราจะใช้ คาถาในการที่จะ ฝึกกสิณไฟได้ไหม ขอตอบนะคะว่าได้นะคะ แต่ถ้าเป็นแนวทางของอาจารย์ก็จะเน้นคือการใช้กระแสจิตทั้งหมดในการฝึกนะคะค่ะ แต่ว่าถ้า ในหลายๆท่านอยากจะรู้ว่าการใช้คาถากำกับกับการที่จะใช้ระบบกระแสจิตควบคุมสั่งการกำหนดให้ไฟสูงต่ำหรือดับได้ติดได้ ก็สามารถทำได้นะคะ เราจะได้เห็นข้อแตกต่าง สามารถทำได้ทั้งสองอย่างนะคะ แต่ถ้าเป็นแนวทางของอาจารย์จะใช้ระบบจิตล้วนๆทั้งหมดเลยนะคะ ในการสะสมในการฝึกปฏิบัติ และสะสมกระแสจิตให้เกิดความสงบ นิ่งมากที่สุดลึกเท่าไหร่เป็นการดี เพื่อจะกำหนดควบคุมและสั่งการได้ตามจิตปรารถนา หรือเมื่อกำหนดณขณะใดก็สามารถทำได้ในขณะนั้นค่ะ และก็มีอีกหลายท่านบอกว่าทำไมอาจารย์ครับ ผมไม่สามารถจำภาพติดตาได้เลย ในการฝึกกสิณไฟ อาจารย์ก็จะให้คำตอบนะคะ การฝึกกสิณไฟก็อย่างบางท่านก็จะใช้เตโชกสินังในการที่จะใช้คาถาในการควบคุมไฟใช้ได้ไหม ใช้ได้เช่นกันค่ะ ขอเพียงเรามีจิตที่สงบ และก็มีความว่างนิ่งสงบลึกเท่าไหร่เป็นการดี เราก็จะสามารถควบคุมสั่งการได้ ก็ต้องฝึกเล่นบ่อยๆ เพ่งบ่อยๆ ก็จะชำนาญ แต่ถ้าขั้นต้นในการที่อาจารย์จะแนะนำก็เหมือนที่ดังกล่าวนะคะ ขอเปิดทางแผ่เมตตากับตัวเอง เดินธาตุ แล้วก็ฝึกกสิณเพ่งนะคะ ค่ะ หรือการเพ่งกสิณนั่นเอง เมื่อเราเพ่งกสิณกำหนดควบคุมได้บ่อยๆ เราก็จะสามารถสั่งการหรือกำหนดได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วค่อยไปฝึกการควบคุมไฟ จุดเทียนก็ได้ เล่นจากเทียน กำหนดในตรงนั้นในการที่จะสั่งให้ไฟสูงหรือต่ำ หรือติดดับได้ตามจิตปรารถนา แต่ขั้นต้นที่จะทำให้จิตเรามีพลัง อย่าลืมว่าต้องเดินธาตุ ควบคู่กับการฝึกเพ่งกสิณนะคะ ค่ะ ต้องเพ่งกสิณให้ได้ การเพ่งกสิณทำยังไงคะ ใช่ อย่างคลิปที่อาจารย์เคยลงไว้ก็คือ การฝึกจินตนาการ หรือการเพ่งก็คือการจินตนาการเหมือนที่อาจารย์ได้เคยกล่าวไว้หรือลงไว้ในคลิปนะคะ เหมือนเรากำหนดว่าจินตนาการว่าเราได้เดินเข้าไปกราบพระในวัด หรือเรายังอยู่ข้างล่างบ้าน แต่เรายังไม่สามารถที่จะขึ้นมากราบองค์พระได้ หรืออยากจะขอพรองค์พระได้ในขณะนั้น เราก็จินตนาการว่าตัวเรากำลังเดินขึ้นมาบนห้องพระ แล้วก็กราบพระ นั่นแหละคือการจินตนาการว่าเราได้กราบจริง นั่นก็เสมือนว่าเราได้กราบจริง เพราะว่าจิตเรามีความศรัทธา มีความบริสุทธิ์ เราก็สามารถเหมือนว่าเราได้เดินออกมากราบพระจริงๆ นั่นเองที่ห้องพระเรา เมื่อฝึกอย่างนี้บ่อยๆ จิตเราก็จะเกิดกลายเป็นจริงนะคะ เหมือนการจินตนาการบ่อยๆ จิตเมื่อฝึกบ่อยๆ ทำบ่อยๆ ก็จะเกิดความชำนาญและเคยชินก็จะเป็นจริงในที่สุดนะคะ นี่แหละค่ะคือการฝึกเพ่งกสิณ เมื่อเราฝึกชำนาญก็จะเป็นจริง แล้วหลังจากนั้นเมื่อจิตเราเกิดความชำนาญ ไม่ว่าจะเดินธาตุแล้วเรียบร้อย หรือการฝึกเพ่งกสิณเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถนำไปฝึกกสิณไฟได้ต่อนะคะอ่ะมีบางท่านสอบถามเข้ามาว่าทำไมหนูหรือผมเนี่ยไม่สามารถที่จะจำภาพไฟได้เลย หรือเทียนได้เลยในการฝึก อาจารย์จึงตอบให้นะคะว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องจำภาพให้ติดตานะคะ ไม่จำเป็นต้องจำภาพให้ติดตานะคะ จริงๆแล้วก็คือการจำภาพให้ติดอยู่ในความทรงจำเรา หรือในความรู้สึกนึกคิดของเรา คือการทรงอารมณ์เดิม หรือการทรงอารมณ์ในการที่จับภาพนั้นได้ เราต้องมาตีความหมายก่อนว่า ตาเป็นเครื่องเห็นค่ะ วิญญาณคือ ตัวรู้หรือตัวรับรู้นะคะค่ะ วิญญาณหมายถึงความรับรู้ในทวารทั้งหกนะคะ คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ซึ่งเกิดจากรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ หรือยังหมายถึงอีกอย่างก็คือจิตนั่นเองนะคะ จิตจะเป็นตัวรับรู้ และออกไปในทุกภพทุกชาติทุกภูมิก็คือจิตเรา ไปเกิดใหม่ก็คือจิตเรานะคะ มาจากภูมิเดิมก็คือจิตเราก็คือวิญญาณนั่นเองค่ะ จิตวิญญาณมโนก็คือตัวเดียวกันนะคะ ถ้าเรียกรวมๆก็คือวิญญาณนั่นเองค่ะ หรือมโนวิญญาณ อาจารย์จะตีความหมายให้ฟังนะคะ จิตวิญญาณมโน เรียกอีกอย่างว่า จิตใจนะคะ วิญญาณเป็นผู้เห็นก็คือใจเห็นนั่นเอง สมองที่เรานึกคิดก็คือมโนวิญญาณ เมื่อเรานึกคิดก็หมายถึงว่าวิญญาณนึกคิด ก็สรุปโดยรวมก็คือจิตเรานั่นเองค่ะ ก็คือจิตระบบกระแสจิตที่เราใช้กันอยู่ก็คือวิญญาณเป็นตัวรับรู้นั่นเองนะคะ ตาเป็นเครื่องเห็น วิญญาณคือตัวรับรู้ อ่า เช่นกันนะคะ ก็หมายถึงว่าตาเป็นผู้เห็นนั่นเองค่ะ อ่า เมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็จะได้ทำความเข้าใจได้ถูกต้องนะคะ ถ้าในทางพุทธศาสนา วิญญาณหมายถึงว่าความรู้แจ้งอารมณ์ค่ะ ก็คือประกอบด้วยอย่างที่อาจารย์บอกตั้งแต่ต้นคือทวารทั้งหกนั่นเอง ก็ ก็เหมือนที่อาจารย์ได้แจ้งแต่ต้นก็คือการรับรู้ในทวารทั้งหกนั่นเองค่ะ ก็คือตาหูจมูก ลิ้นกายใจค่ะ ก็คือสรุปโดยรวมวิญญาณก็คือจิตของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ เหมือนที่อาจารย์ได้เล่ามานะคะ ถ้าเราเข้าใจแล้วเราจะได้ตีความหมายได้ออก แล้วเวลาฝึกเราจะได้เข้าใจในการที่เราจะต้องใช้ระบบจิตของเราในการที่สัมผัสในการเห็นค่ะ ก็คืออาจารย์ก็ตอบให้เลยนะคะว่า เราไม่สามารถที่จะจำภาพติดตาได้ แต่เราสามารถจำภาพให้ติดอยู่ในวิญญาณของเราก็คือในจิตของเรานะคะ ด้วยความรู้สึกนึกคิดของเราก็คือวิญญาณนั่นเอง เมื่อเราจำได้ในความรู้สึกนึกคิดเราแล้ว เราหลับตาลงเราก็จะเกิดเป็นภาพเกิดขึ้น คือทรงอารมณ์หรือรับรู้ทางอารมณ์ก็คือวิญญาณเห็น วิญญาณรู้นั่นเองที่เกิดขึ้น รับรู้ทางอารมณ์ที่เราตาเราไปสัมผัสไปเห็น เป็นเครื่องเห็นแล้ว วิญญาณเราเป็นตัวรับรู้ อ่า เป็นผู้รู้ผู้เห็นที่เกิดขึ้น เราก็จะจำภาพนั้นได้ด้วยใจของเรา ด้วยความรู้สึกนึกคิดของเรานั่นเอง คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องจำภาพให้ติดตานะคะ ต้องบอกว่าต้องเขียนให้ถูกนะคะว่าจำภาพให้ติดใจค่ะ ต้องเขียนให้ถูกนะคะว่าต้องแจ้งให้ถูกนะคะ ว่าต้องจำภาพให้ติดใจ เมื่อความรู้สึกนึกคิดเราจำภาพนั้นได้แล้ว มันก็จะติดอยู่ในจิตของเรา อยู่ในใจของเรา ในวิญญาณของเรา เมื่อหลับตาลงก็จะจำภาพได้ เมื่อลืมตาขึ้นก็จะจำภาพได้ เมื่อเราฝึกความจำได้ดีแล้ว เราก็ จะใช้คาถาก็ได้ หรือจะใช้จิตกำหนดก็ได้ วิธีของอาจารย์นะคะ จะไม่ค่อยได้ใช้คาถานะคะ ในการฝึกกสิณไฟ แต่จะใช้การฝึกที่เกิดความสงบมากๆ ถ้าจิตเราไม่สงบเราจะไม่สามารถควบคุมได้ ถ้าคนไหนฝึกฌานได้แล้วมาฝึกกสิณไฟก็จะทำให้ไปได้เร็วขึ้น แต่ถ้าท่านใดยังฝึกฌานไม่ได้ เมื่อมาฝึกกสิณไฟ หรือการเพ่งกสิณก็จะช่วยให้การฝึกฌาน เกิดขึ้นในขณะนั้นได้ทันที เพราะว่าจิตมันเกิดความสงบมากๆ ในการที่จะกำหนดสั่งการ หรือกำหนดให้ไฟเขาสูงขึ้นหรือต่ำลงได้ วิธีของอาจารย์เก๋นะคะ ง่ายๆค่ะ ง่ายมาก ถ้าทุกคนนำไปฝึกแล้วมีความตั้งใจจริง จิตสงบมากๆ ก็จะสามารถทำได้โดยอัตโนมัติ ด้วยการฝึกบ่อยๆ เล่นบ่อยๆนะคะ ค่ะ แล้วอย่าท้อในการฝึก ฝึกบ่อยๆ ทำบ่อยๆ เล่นบ่อยๆ แล้วก็จะสามารถทำได้โดยอัตโนมัติเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการสะสมเข้าไปในจิตของเรา เมื่ออะไรที่ฝึกบ่อยๆ เล่นบ่อยๆ จนเกิดความชำนาญแล้วเราก็จะสามารถ กำหนดได้ทันที สั่งการได้ทันทีในขณะนั้นหรือเดี๋ยวนั้นนะคะ เช่นกันค่ะ ไม่ว่าการเรียนหนังสือการฝึกหรือการปฏิบัติหรือทำสิ่งใดเล่นกีฬา ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆ การร้องเพลงเช่นกัน การร้องเพลงเช่นกันนะคะ ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆ เราก็จะเกิดความชำนาญ เสียงก็จะไพเราะ การร้องเพลงก็จะรู้หลัก ก็จะสามารถรู้ว่าเราจะต้องไปแบบไหนยังไง เราก็จะรู้จักกะเกณฑ์ในจิตของเรา มันรู้วิธีการนั่นเองค่ะ ว่าจะทำให้เร็วขึ้นหรือช้าลงหรืออาจจะยาวขึ้นไปอีกก็ได้ค่ะ ผ่อนสั้นผ่อนยาวได้อยู่ที่ตัวเรากำหนดนะคะ เราก็จะรู้ลูกเล่นในตัวเรา ก็คือรู้จริตของตัวเองนั่นเองนะคะ แต่วิธีง่ายๆในการฝึกนะคะ ค่ะ ก็คือเรากำหนดหรือการทรงอารมณ์เดิม หรือการที่วิญญาณเรารับรู้หรือจิตเรารับรู้ หรือจดจำภาพได้ในจิตของเราแล้ว หรือวิญญาณเรารับรู้แล้ว ความรู้สึกนึกคิดของเรารับรู้แล้ว อ่า คือจิตเราเกิดตัวรู้แล้วนั่นเองค่ะ เมื่อจดจำภาพในจิตเราได้แล้ว เราก็กำหนดเล่นเลยนะคะว่า เรากำหนดจินตนาการคิดเลยว่าเรากำหนดจริงๆแล้วไฟมันอยู่ขณะนี้ อ่า เราจุดเทียนสูงขนาดนี้ เวลาเราฝึกเราจะกำหนดให้ไฟเขาสูงระดับนี้ไว้ก่อน แล้วก็กำหนดจิตเพ่งตั้งแต่ตัวเทียนก็คือต้นเทียนนะคะ ก็คือตั้งแต่ต้นเทียนก็คือตั้งแต่เริ่มต้นเปลวเทียนเลยนะคะ อยู่ไส้ตั้งแต่เริ่มต้นเขาเลยที่จุดเป็นไฟขึ้นมา เรากำหนดจิตไว้ว่าจะให้เขาสูงเท่านี้ เราก็กำหนด ใช้ใจเพ่งนะคะ ใช้ใจเพ่งหรือจิตเพ่งก็คือความจำของเราเนี่ยที่เราจำภาพได้แล้วในจิตของเราเพ่งขึ้นมาว่าเป็นภาพหรือจินตนาการก็คือการเพ่งอารมณ์นั่นเองหรือการเพ่งกสิณค่ะ เพ่งให้เขาสูงขึ้นมาระดับนี้ แล้วเมื่อเราเพ่งแล้วจะเมื่อเราเพ่งแล้วจิตเรากำหนด ให้เขาสูงขนาดที่อาจารย์ได้กำหนดเนี่ย สักพักเขาจะสูงขึ้นมาได้เมื่อจิตเรา เมื่อจิตเราสงบไม่คิดไม่นึกไม่ร้อน ไม่ทุกข์ไม่ร้อนมันก็จะเกิดขึ้นได้ค่ะ เกิดขึ้นได้โดยอัตโนมัติเมื่อเราฝึกเล่นบ่อยๆเขาสั่งการเขาให้เขาขึ้นมาสูงระดับนี้ เมื่อเราเพ่งไปนานๆกำหนดบ่อยๆเขาจะสูงขึ้นมาได้ เมื่อเราฝึกบ่อยๆเราก็จะสามารถสั่งการให้เขาลดลงดับติดได้โดยอัตโนมัตินะคะ ต่อไปเราอยู่ตรงไหนเราแค่นึกแค่คิดปั๊บมันเกิดขึ้นได้โดยอัตโนมัติ มันเป็นอะไรที่เร็วมากในเรื่องระบบจิตของเรานะคะค่ะ มโนวิญญาณของเราเนี่ยมันมันรวดเร็วมาก เพราะเราไปในภพอื่นๆ เราไม่ได้เอาร่างกายเราไป เมื่อเราสิ้นไปเราก็เอาวิญญาณ ก็คือจิตของเรานั่นเอง มโนวิญญาณที่เราสะสมความดีความชั่วติดตัวเราไปในภพภูมิต่างๆนะคะ ในภพภูมิใหม่ไปเกิดใหม่ ในภพภูมิที่เราได้สร้างบารมีมา เหมือนตามจิตปรารถนานะคะ ค่ะ และ อาจารย์ก็จะเน้นนะคะว่า ฌาน ถ้าใครฝึกได้ก็จะไปได้เร็ว ฌานก็คือการเพ่งอารมณ์จนเกิดจิต ของเราเนี่ยสงบแน่วแน่ดิ่งลึกลงไปจนเป็นสมาธิหรือเป็นฌาน ที่สงบมากๆ เมื่อจิตของคนเราสงบมากๆ จะทำการสิ่งใดก็จะสำเร็จด้วยดีทุกประการค่ะ บางคนไม่เข้าใจนะคะว่าความสงบคือต้องวางหรือต้องตัดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่นะคะ ความสงบก็คืออารมณ์ของเราสงบปราศจาก ความคุ้นคิด ปราศจาก อารมณ์ต่างๆที่มาครอบงำในจิตเราขณะนั้นๆนะคะ แต่ถ้าเราประคองจิตของเราให้เกิดความสงบได้ทุกขณะจิต เมื่อเราประคองอารมณ์ของเราให้เกิดความสงบได้ทุกขณะจิต เราก็จะสามารถควบคุมในสิ่งต่างๆ ให้เกิดขึ้นได้ตามจิตปรารถนาเราได้นะคะ แต่หลายๆท่านหรือคนส่วนใหญ่ที่ยังไม่รู้แนววิธีการในการฝึก อาจจะควบคุมอารมณ์ให้เกิดความสงบยังไม่เป็น อาจจะไปตัดก่อนวางก่อน คือบางครั้งการที่เราจะฝึกควบคุมสิ่งใดให้เกิดฤทธิ์ เราจะไปวางก่อนตัดก่อนไม่ได้นะคะ ถ้าเราวางก่อนตัดก่อน จิตเราก็จะไม่สามารถที่จะควบคุมในสิ่งต่างๆได้ เพราะคนที่ตัดแล้ว คนที่วางแล้วก็จะอยู่กับตัวหรืออยู่นิ่งๆอยู่กับที่ค่ะ ก็จะไม่คิดไม่นึกนั่นเอง แต่ถ้า เราฝึกให้เกิดความสงบ นั่นหมายถึงว่าเราประคองอารมณ์หรืออารมณ์ของเราให้อยู่ในความสงบนิ่งให้ได้มากที่สุดค่ะ นะ ตรงนี้ก็จะเกิดบารมีเกิดขึ้น ความคิดนึกมีไหม ต้องมีนะคะ เพราะว่าหนึ่งเราจะใช้การถอดจิตแยกกาย บางคนบอกว่า เรานั่งสมาธิ ทำไมเราถอดจิตออกไปไม่ได้ ง่ายๆนะ เราอย่าเพิ่งไปตัดหรือไปวางก่อน ถ้าเราตัดหรือเราวางก่อน ก็หมายถึงว่าจิตเราไม่เอาอะไรแล้ว พอไม่เอา มันก็จะไม่ถอดจิตหรือไม่ทำอะไรให้มันเกิดฤทธิ์เกิดเดช เพราะมันจะหยุดอยู่กับที่ค่ะ เราต้องใช้ความสงบมาให้เกิดประโยชน์ในการฝึกต่อไปในขั้นสูงนะคะ ค่ะ โดยการที่เราจะต้องกำหนด จิตของเรา ที่จะไปในภพภูมิต่างๆ อาจจะกำหนดจิตเดินออกไปข้างใน อาจจะกำหนดจิตเดินออกไปข้างหน้าเราเพื่อเพ่ง หรือดูในกายเราเพื่อพิจารณาเรื่องอสุภกรรมฐานให้เกิดปัญญา หรือจะเข้ามาในตัวเรากำหนดว่าตัวเราเป็นเหมือนมดเล็กๆไต่เข้าไปในเส้นเลือดแล้วไปดูทั่วทุกร่างกายเรา เราอยากรู้ว่าโครงกระดูกเราเป็นแบบไหนก็ทะลุทะลวงเข้าไป เราก็จะสัมผัสได้ด้วยจิตกำหนดสั่งการนะคะ เพราะว่าการที่เราจะฝึกต่างๆ เราไปตัดไปวางก่อนไม่ได้นะคะ ถ้าเราไปตัดไปวางเราจะไม่สามารถที่จะกำหนดจิตฝึกถอดจิตไปในภพภูมิต่างๆ ไม่ได้ฝึกกำหนดว่าให้เราถอดจิตออกไปเพื่อจะเพ่งอสุภะไม่ได้ ถอดจิตออกไปที่จะเข้าในตัวเรา หรือมุดเป็นตัวเล็กๆเข้าไปที่จะดูโครงกระดูกในกายเรา ตับม้ามไตหัวใจเป็นยังไงเราก็จะไม่รู้เพราะเราไปตัดไปวางก่อนค่ะ เราต้องรู้วิธีตัดนะคะ เราจะต้องฝึกอีกแบบหนึ่งที่เราจะต้องตัด เมื่อเราฝึกอีกแบบหนึ่งเราควรจะต้องยังไม่ต้องตัดหรือวาง เราจะต้องฝึกให้เกิดแค่ความสงบควบคุมอารมณ์ให้เราอยู่ในความสงบให้ได้ แล้วเราก็จะฝึกต่อยอดออกไปได้ถูกต้องถูกวิธี เราต้องดูนะว่าเราจะฝึกในแนวไหน จะฝึกเรื่องวิปัสสนากรรมฐาน หรือการฝึกจิตละเอียด เราจะใช้ในการฝึก ให้ตัดอารมณ์ หรือ การวาง การปล่อยวาง นั่นแหละถึงจะถูกต้องนะคะ การพิจารณาธรรมะแล้วมาฝึกให้จิตเราปล่อยวาง หรือวาง อภัยเมตตาทาน ด้วยการปล่อยวางนั่นเองนะคะ นิ่งที่สุด ว่างที่สุด เพื่อเป็นการสะสมบารมีเกิดขึ้น ค่ะ แล้วก็ แผ่เมตตา ถวายบุญ กรวดน้ำก็จะเกิดบารมีเกิดขึ้นในระบบจิตของเรา เกิดปัญญาที่เราสามารถควบคุมได้ แต่ถ้าเราจะฝึกเล่นฤทธิ์ประกอบกับการฝึกปัญญา เราก็ต้องอย่าเพิ่งวางนะคะ ค่ะ เราต้องให้เกิดความสงบให้มากที่สุดแล้วกำหนดจิตพิจารณาหรือจินตนาการว่าเราถอดจิตแยกกายไป เราก็จะสามารถถอดจิตแยกกายออกไปได้เมื่อเราฝึกเล่นบ่อยๆจนเกิดความชำนาญนะคะ ตัวนี้อาจารย์ก็ฝากเป็นเคล็ดลับแล้วก็เทคนิคนะคะ เพิ่มเติมค่ะ แต่มี เทคนิคอีกอย่างที่หลายๆท่านฝึกกสิณไฟแล้ว ถูกไฟไหม้นะคะ คือเมื่อจิตเราควบคุมยังไม่เป็นเราจะรู้สึกร้อน แล้วก็เกิดรอยไหม้ขึ้นตามแขน ตามขา ตามตัวนะคะ เพราะว่าจิตบางคนอาจจะสะสมมาดีและมาเยอะโดยไม่รู้ตัว หรือทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว พอฝึกกสิณไฟหรือเพ่งมากๆแรงๆ เราจะรู้สึกร้อนในตัวทั้งวัน สามสี่ วันก็ไม่หาย ค่ะ แล้วก็เหมือนมีไฟไหม้อยู่ตามแขนตามขาตามตัว โดยที่ไม่สามารถควบคุมได้ อันนี้อาจารย์แนะนำนะ เพราะว่าเทคนิคอาจารย์ได้ลงไว้แล้วตั้งแต่การสอบจิตคุณเตี้ย สามารถเข้าไปฟังได้ และอาจารย์ก็จะแจ้งอีกทีในวันนี้ก็คือ เราต้องมีกสิณ คือการฝึกกสิณไฟเย็นและกสิณไฟอบอุ่น เพื่อต้านนะคะ ถ้าเราไม่เล่นตัวนี้คือกสิณไฟครอบแก้ว มันก็จะไม่สามารถที่จะฝึกไปได้แบบรวดเร็ว มันจะช้าเพราะเราร้อนในตัวอยู่ แต่ถ้าเราฝึกเล่นกสิณไฟครอบแก้วไปด้วย อ่ะ เพิ่มเข้ามาอีกนะคะ คือเมื่อเราขอเปิดทาง เดินธาตุ ฝึกกสิณไฟครอบแก้ว ฝึกการเพ่งกสิณควบคู่ไปด้วย แล้วก็นำมาฝึก อ่า กสิณไฟ ควบคู่ไปกับการฝึกฌานด้วยก็จะทำให้เราสำเร็จได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่ากสิณไฟเมื่อเรากำหนดในตัวเราเวลาเราจะฝึกเล่นกสิณไฟเพ่งกสิณไฟอยู่หน้าให้กำหนดเป็น กสิณไฟครอบแก้วก่อนนะคะ ให้มีกสิณไฟเย็น กสิณไฟอบอุ่น เป็นวงรอบเป็นวงล้อมรอบอยู่รอบสะดือเรากสิณไฟ ธรรมดาทั่วไป อ่าแล้วก็ ครอบแก้วแล้วก็กสิณไฟแล้วก็เพ่ง หรือถ้าไม่อย่างนั้นถ้ายังไม่คล่อง เอาแค่กสิณไฟเย็นกสิณไฟอบอุ่น แล้วก็เพ่งได้เลยนะคะ เพื่อจะเป็นการต้านให้ตัวเราไม่ร้อนเราก็จะรู้สึกเบาสบายเย็นสบาย ทั้งที่เราเพ่งกสิณไฟแต่เราไม่รู้สึกร้อน หรือเรามีไฟอยู่ตรงหน้าเราจะไม่รู้สึกร้อน แต่เราจะรู้สึกเย็นเบาสบายซาบซ่านไปทั้งตัวในการฝึก มันเป็นการปกป้องอีกระดับหนึ่งนะคะ ค่ะ อาจารย์แนะนำนะคะ ที่ท่านที่สนใจที่อยากเรียนกสิณไฟแล้วได้สอบถามเข้ามาอาจารย์ให้คำตอบแล้วนะ ลองไปฝึกแล้วก็เล่นดูนะคะ ก็จะได้เกิดความรู้แล้วก็ เป็นการ รักษาร่างกายให้เราแข็งแรงด้วย เพราะว่าการฝึกกสิณไฟจริงๆแล้วเป็นกสิณไฟที่ชัดเจนมากในการที่จะฝึกให้เกิดลมปราณนำไปรักษาหรือปกปักรักษาตัวเองให้สุขภาพแข็งแรง ค่ะ อย่าลืมว่าคนตายจะมีกายเย็น คนที่ยังมีชีวิตอยู่จะกายอบอุ่น เช่นกันค่ะ การฝึกกสิณไฟก็เหมือนทำให้พลังลมปราณของเราเกิดความอบอุ่น ทำให้เรามีอายุยืนยาวแข็งแรงค่ะ แล้วเมื่อเรานำกระแส ลมปราณนี้ที่เราฝึกจากกสิณไฟได้ เราสามารถนำไปที่จะถ่ายเทช่วยเหลือคนที่เขาเจ็บป่วย ให้เขามีพลังเกิดขึ้นในระดับหนึ่งให้เขาสามารถมีพลังกลับมากินข้าวได้ สามารถแข็งแรง ค่ะ เป็นอีกระดับหนึ่งที่เราสามารถนำ กสิณไฟที่เราฝึกได้ถ่ายเทเป็นพลังลมปราณไปช่วยเขา กำหนดจิตผ่านฝ่ามือแล้วก็ช่วยเขาผ่านพลังฝ่ามือกำหนด หรือจะใช้จิตกำหนดส่งเข้าไปช่วยได้ ยังมีลูกเล่นอีกหลายวิธีนะคะ ค่ะ ลองนำไปใช้ดูจะสามารถเกิดความอัศจรรย์ได้ค่ะ และกสิณไฟก็ยังมีประโยชน์อีกนะคะ มากมายที่จะนำไป ทำให้จิตเราเข้มแข็ง แล้วก็นำไปดับกิเลสอยู่ในกายเราในตัวเรา เผาผลาญกิเลสทำให้เราสามารถมีความเข้มแข็งและเผาผลาญกิเลสที่มันเกิดขึ้นในตัวเรา ให้มันดับลงไปได้โดยเร็วนะคะ ค่ะ ก็ถือว่ากสิณไฟก็มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ถ้าเราสามารถนำเอาไปใช้ได้เป็น แล้วก็นำไปใช้ให้ถูกต้องเกิดประโยชน์ ทั้งต่อตนเองและบุคคลรอบข้าง และบุคคลทั่วไปที่เราได้ผ่านไป ก็จะเกิดประโยชน์มากมายนะคะ ทุกกสิณถือว่ามีประโยชน์ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะฝึกกสิณได้กองใดกองหนึ่งก็ถือว่าเราฝึกได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ยาก ถ้าเราฝึกได้กองใดกองหนึ่ง เราจะไปเล่นลูกเล่นในกสิณต่างๆ เราก็ทำได้โดยง่ายนะคะ ลองไปฝึกดูนะคะ ก็จะเกิดความอัศจรรย์ใจและความที่เป็นอจินไตยที่เหนือโลก แต่เราไม่ได้ยึดติดนะคะ แต่ให้เราฝึกเพื่อรู้ เมื่อรู้แล้วก็ให้เรานำสิ่งที่ฝึกได้ไปฝึกต่อยอดในการฝึกวิปัสสนาควบให้เกิดปัญญา เข้าสู่อริยสัจเพื่อต่อไปถึงการบรรลุมรรคผลขั้นสูงนะคะ ค่ะ เราก็ฝึก เรียนรู้ในทุกๆเรื่องในสายของพุทธศาสนา ค่ะ เพราะว่าเรื่องเหล่านี้มีในตำราพระไตรปิฎกอยู่ในพระกรรมฐาน สี่สิบ กอง เมื่อเราอยากรู้เราต้องฝึกเอง ให้รู้เองเห็นเองนะคะ ในสิ่งที่อาจารย์บอกกล่าวมา มันเป็นเคล็ดลับที่ อาจารย์ไม่เคยปิดบังนะคะ คือแนะนำถ้าใครทำได้ก็ถือว่าเป็นกุศลในความตั้งใจของทุกท่านค่ะ ไม่ปิดบังและบอกเคล็ดลับด้วย ก็ขอให้ทุกคนที่นำไปฝึกปฏิบัติสำเร็จลุล่วงด้วยดีทุกประการดีเป็นเลิศนะคะค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมติดตามอาจารย์เก๋มาจน จบคลิปนะคะ ขออนุโมทนาบุญให้ทุกท่านได้บุญและฝึกปฏิบัติสำเร็จ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเข้าใจง่ายเข้าใจธรรม เข้าใจโลกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วกลับมาพบกับอาจารย์เก๋ใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ